สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คืนนี้มาดึกเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เพจของจิรพันธ์อิ่มผ่องนะคะ วันนี้นะ วันนี้นะคะ ใครอยากปังๆนะคะ มาฟังนะหญิงมีข่าวดีนะคะ มาบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน โชคดีเพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ ฟังเพลงนี้จบนะคะ เดี๋ยวมาบอกว่าอยากจะปังๆทำยังไงนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนเนาะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
ไม่เจ็บไม่จนหยิบจับสิ่งใดสมปองขอให้มีแต่ความเจริญสนุกสนานเพลิดเพลินจำเริญใจปีใหม่ของ
คันหู สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ
ไชโย
ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ใกล้ไปไหมอ่ะ มาค่ำๆหน่อยนะคะ ก็จะมืดๆหน่อยนะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะ เอาวันนี้ก่อนนะคะ เอาวันนี้ก่อน ตอนแรกก็คิดอยู่ค่ะว่าจะเอาเนื้อหาไหนมาคุยให้เพื่อนๆฟังดีนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยมัน ถึงแม้ว่าสถานการณ์ก็คลี่คลายลงแล้ว แต่ว่าเราก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ เนาะ เราก็ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ สัญญาณหญิงชัดไหมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียง ใครเข้ามาก็เช็คเสียงเช็คไมค์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทุกคนในบ้านนอนหมดแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนในบ้านนอนหมดแล้วนะคะ ยังมีจิรพันธ์คนเดียวที่ยังไม่ได้นอนนะคะ เอ๊ะ หรือเปล่า หรือว่าน้องกับหลานอยู่ข้างในบ้านนะคะ คงยังไม่นอน แต่คุณพ่อคุณแม่นี่น่าจะหลับแล้วนะคะ เดี๋ยวขอฟังเสียงตัวเองนิดนึงนะ
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นเป็นปี
ใครเข้ามาก็เช็คเสียง
ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรา
เดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงหน่อย
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราซินเจียอยู่อี
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราซินเจียอยู่ โอเค
ซินเจียอยู่
สิมีหัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย ปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เดี๋ยวขออนุญาตแชร์กันนะคะ ปีนี้ปีของเราเข้าเป่าในทุกประตูทั้งรวยนัดรวยโอ้ดูดีปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็เจ๋ว ไม่แค่ว่าฉันต้องรวย สิ่งนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวย เอาไหนอะแชร์ยังไงอะเนี่ย
ช่วยรวยกันทุกคนให้เงินให้ทองให้ไหลมาเทมาให้ได้ตาล้นตามั่งมีล้นพ้นนอนหลับให้ทอง
ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮง หยุดหยุดหยุด ไม่ได้หยุดไปไหนนะคะ ขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะ เอ้า แชร์วิดีโอไหนล่ะนี่
ขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะ
อยากปังอยากปังทำยังไงนะคะอยากปังทำยังไง เดี๋ยวมีคำตอบนะคะเดี๋ยวมีคำตอบรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
อยากฟังทำยังไง เดี๋ยวมีคำตอบนะคะเดี๋ยวมีคำตอบรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
ใครอยากปังฟังทางนี้นะคะฟังทางนี้นะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะไม่ได้แบบว่าจะมาอะไรงุนงี้นะคะก็คืออยากจะบอกนะคะ
ใครอยากฟังฟัง อย่าเพิ่งตกใจนะคะไม่
อยากจะบอก
ได้แบบว่าจะมา
ใครแบบว่า
อยากจะบอกนะคะอยากจะบอก
ทำออนไลน์แล้วอยากจะปังๆนะคะทำออนไลน์แล้วอยากจะปังๆเนาะ
ใคร แบบว่า ทำออนไลน์แล้วอยากจะปังๆนะคะทำออนไลน์แล้วอยากจะปังๆเนาะ
เดี๋ยวขอแชร์เดี๋ยวจบเพลงนี้เนาะขออีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะขออีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะพูดละ จบอีกเพลงหนึ่งจะพูดละ
แชร์ เดี๋ยวจบเพลงนี้เนาะขออีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะขออีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะพูดละ จบอีกเพลงหนึ่ง
ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เมื่อกี้จะไลฟ์แล้วแต่พอดีว่าเน็ตมีปัญหานะคะ
เมื่อกี้จะไลฟ์แล้วแต่พอดีว่าเน็ตมีปัญหา
มีปัญหานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาต่อ ขอกำลังใจนะคะขอกำลังใจหน่อยนึงนะ
ปัญหานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาต่อ ขอกำลังใจนะคะ
มันใกล้ไปไหมคะ เอ้า แบรนด์นี้นะคะเพลงค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเนื้อหาก็จะมีนิดนึงนะคะ
มันใกล้ไปไหมคะ
<laughs> เนาะไม่ว่ากันเนาะ
เอ้า
ไปเดินหลง โชคดี
แบรนด์นี้นะคะเพลงค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเนื้อหาก็จะมีนิดนึง
คิดดีทำเลยมีความสุข สุข
เนาะไม่ว่ากัน
อุรายิ่งทำยิ่งดีเสียงมันไม่ออกอะค่ะเสียงมันไม่ออกพอดีเคยมีปัญหาเรื่องการใช้เสียงนิดนึงนะคะ ตอนสมัยอายุ23ตอนนั้นอยากทำงานนะคะอยากได้เงินเป็นของตัวเองก็เลย
เสียงมันไม่ออกอะค่ะ
ไปเป็นเซลล์ขายซีดีแล้วก็ต้องร้องเพลงอะค่ะแล้วทีนี้เป็นหวัด
สมัยอายุ
เราก็ใช้เสียงไปด้วยเนาะกินน้ำโค้กไปด้วยอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่า เสียงมันไม่ค่อยออกอะค่ะเวลาเราพูดอะแต่ตอนนี้ก็จะฝึกใหม่นะคะจะฝึกใหม่เนาะ
เรา
ก็ทนฟังกันไปหน่อยแล้วกันนะคะ
กินน้ำโค้กไปด้วยอย่างเงี้ยก็เลย ให้แบบว่า เสียงมัน
ดีไปหมด
ไม่ค่อยออกไปอะไร
สด ทุกอย่างเดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะ
ขอทนฟังไปหน่อยแล้วกันนะคะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเสียหน้าอย่าใจกระจอกกลัวกลัวอีกอย่างหนึ่งมันก็ มันที่ทางเหนือเนี่ยคือพ่อกับแม่นอนแล้วไงคะแล้วก็จะไม่อยากเสียงดังอะไรมาก <laughs> กลางวันนี่เก็บข้อมูลก่อนนะคะหัวค่ำแล้วก็มาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะเนาะดีไหมคะดีไหม สวัสดีค่ะครูพินครูพินคนโคตรโชคดีนะคะใครเจอครูพินนี่โชคดีมากๆเลยนะคะ
หัวค่ำแล้วก็มา
เจอพี่หญิงก็โชคดีเหมือนกันนะคะ
ดีไหมคะดีไหม สวัสดีค่ะ
ธุรกิจกำลังไปได้สวยนะคะ ก็เลยอยากจะออกมาแบ่งปันนะคะภาพมันกระตุกเหรอคะ โอสงสัยแอป พลิเคชันคือ เครื่องพี่หญิงคงจะหนักไปอะค่ะต้องขอโทษน้องๆน้องด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
โอสงสัยแอป
กระตุกไปก่อนก็แล้วกันนะคะเนาะเขาคงทำงานหนักเหนื่อยไปหน่อยนะคะแต่ขอมาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะไปแล้ว ขออยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่า
กระตุกไป
ใครอยากจะปังอ่ะ
เขา
อ๋อเสียงชัดนะคะเสียง ภาพกระตุกแต่ว่าเสียงชัดเนาะ
ขอมาไลฟ์
ขอบคุณครูพินนะคะที่บอกนะ
อยากจะมาบอก
มันก็คืนนี้ก็คืออยากจะมา อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าใครที่ทำงานออนไลน์อยู่ <laughs> นะคะ ทำงานออนไลน์อยู่ครูพินหัวเราะอะไรอ่ะ มันใกล้ไปใช่ไหม มันใกล้ไปใช่ไหมคะ <laughs> เสียงชัดก็เอาแล้วเนาะภาพก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ไขให้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ไขให้เนาะ
เพื่อนนะคะว่าใคร
ก็
ใกล้ไปใช่ไหม ใกล้ไป
คืออย่างนี้ มันจะมีคอร์สหลายๆคอร์สนะคะที่ทางหญิงอะได้แชร์มาหน้าเฟซเนาะเป็นคอร์สฟรีแล้วก็ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอร์สฟรีอะค่ะที่หญิงแชร์มาแล้วก็ได้ผลลัพธ์ด้วยนะคะได้ผลลัพธ์ด้วยแล้วทีเนี้ยวันที่1ตุลาที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 28
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอร์สฟรีค่ะที่
ใช่ไหมคะ
มาแล้วก็ได้ผลลัพธ์ด้วย
28 เนาะ วันนี้วันที่ 28 แล้ววันที่1นะคะใกล้มาแล้ว
ได้ผลลัพธ์ด้วยแล้วทีนี้ วันที่ 1 ตุลา
ก็จะมีการสอนนะคะเกี่ยวกับ สร้างตัวตนให้ปังเดี๋ยวตังมาเองนะคะหลายคนก็ถามมาว่าอ้าวแล้วจะสร้างตัวตนให้ปังยังไงอ่ะคือแบบ
ใกล้มาแล้ว ก็จะมีการสอนนะคะเกี่ยวกับ
ก็อยากจะดังหรือว่าไม่อยากดังอะไรเงี้ยก็คือ
สร้างตัวตนให้ปังเดี๋ยวตัง
ทีเนี้ยทางบริษัทนะคะก็มีคอร์สนะคะ
หลายคนก็ถามมาว่า แล้วจะสร้างตัวตนให้ปัง
ก็มีคอร์สนะก็มีคอร์สเขาเรียกว่ามีคอร์สสอนนะคะมีคอร์สสอนเขาเรียกว่าสร้างตัวตนสร้างตัวเองให้ปังเดี๋ยวตังมาเองเนาะอันเนี้ยคือแบบว่า
ไม่อยาก ก็มีคอร์สเขาเรียกว่า
จะมีผู้นำนะคะในแบรนด์ TSW นะคะที่
เป็นคอร์สสอนนะคะ คอร์สสอนเขาเรียกว่า
เขาทำเงินได้ในหลัก
สร้างตัวตน สร้างตัวเองให้ปังเดี๋ยวตังมาเองเนาะ
แสนหลักล้านอย่างนี้นะคะ มาแบ่งปันวิธีการทำงานไม่ว่าจะเป็น
อันเนี้ย คือ แบบว่า
ช่องทาง
จะมีผู้นำนะคะในแบรนด์ TSW นะคะที่
TikTok YouTube Facebook นะคะ อันเนี้ยเขาจะมาสอนแบบ
เขาทำเงินได้ในหลัก
จับมือทำแบบฟรีๆเลยนะคะ
แสนหลักล้านอย่างนี้นะคะ
โดยไม่ต้องยิง ad โฆษณาด้วยนะคะหรือใคร
มาแบ่งปันวิธีการทำงานไม่ว่าจะเป็น
อยากจะยิง ad โฆษณาก็มี
ช่องทาง TikTok YouTube Facebook นะคะ
แบบ การสอนเหมือนกันนะคะในแบรนด์ของหญิงเนี่ยนะ
อันเนี้ยเขาจะมาสอนแบบจับมือทำแบบฟรีๆเลยนะคะโดยไม่ต้องยิงแอดโฆษณาด้วยนะคะหรือใคร
ก็ คือเราอยากจะมาบอกอะค่ะอยากจะมาบอกว่ามันง่ายนะ
อยากจะยิงแอดโฆษณาก็มี
การหาเงิน ออนไลน์เนี่ยมันง่ายนะแบบมีระบบด้วยนะคะ
แบบ การสอนเหมือนกันนะคะในแบรนด์ของ
แบบมีระบบนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปหลอกลวงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
ก็ เราอยากจะมาบอกอะค่ะอยากจะมาบอกว่ามันง่ายนะ
แบบมีระบบก็หมายถึงว่า มีระบบในการบริหารจัดการตัวแทนหรือว่าบริหารจัดการงาน
การหาเงิน ออนไลน์เนี่ย นะ แบบมีระบบด้วยนะคะ
ออนไลน์ของเราเนี่ยให้ได้เงินนะคะให้ได้เงินเนาะ
แบบมีระบบนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปหลอกลวงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แบบมีระบบก็หมายถึงว่า
ทีเนี้ย ไอ้คันที่เราแบบ
มีระบบในการบริหารจัดการตัวแทนหรือว่าบริหารจัดการงานออนไลน์ของเราเนี่ยให้ได้เงินนะคะให้ได้เงินเนาะ
จะสอน ให้เรามี เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ ตัวเองมันกวนตัวเอง
ทีเนี้ย ไอ้คันที่เราแบบ
ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว ถึงที่บอกว่า ฟังเสียงจิ้งหรีดไปก่อนนะคะฟังเสียงจิ้งหรีดนะคะเรไร รำไรนะคะ ฟังเพียง ฟังเสียงจิ้งหรีดนะคะฟังเสียงจิ้งหรีด อ่ะ โอเคได้ละ อ่ะโอเคสร้างตัวตนให้ปังเดี๋ยวตังมาเองนะคะเป็นคอร์สเรียนฟรีนะคะ กับแบรนด์ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะ พอดีคอแห้งนะคะคอแห้ง อ่ะโอเค ไม่กระตุกแล้วเนาะสงสัยครูพินไปนอนละ สร้างตัวตนให้ปังเดี๋ยวตังมาเองนะคะคือเป็นคอร์สเรียนฟรีนะคะเรียนกับแบรนด์ TSW เนาะ ทีเนี้ยเวลาเราเรียนเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือใช่ไหมคะมีเครื่องมือในการที่จะ ออกมา ทำในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือหมายถึง1 Facebook 2สินค้านะคะ2สินค้าสำหรับใครที่ไม่มีสินค้าแล้วอยากจะมีสินค้านะคะ แค่คุณซื้อนะคะ สินค้า แค่คุณซื้อสินค้าในแบรนด์ TSW 1 ชิ้นนะคะในราคา390 บาทนะคะ เพียง1ชิ้นเท่านั้นคุณก็จะได้เรียนคอร์สนะคะ สร้างตัวตนให้ปังเดี๋ยวตังมาเองนะคะเนาะซึ่งจะมีผู้นำหลักแสนหลักล้านเข้ามาสอน ให้คุณ ทำได้นะคะซึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยทำได้จริงนะคะเนาะแบรนด์อื่นก็อาจจะทำได้จริงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาสอนฟรี นะคะให้แบบให้จริงๆนะเนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น iFocus นะคะ สำหรับใครที่ ใช้คอมบ่อยใช้มือถือบ่อยนะคะใช้คอมบ่อยใช้มือถือบ่อยนะคะอยากจะบำรุงสายตานะคะก็ iFocus เนี่ย390 บาทนะคะในแบรนด์ของเราเนี่ยมีนะคะก็คือเนี่ย1ชิ้นเนี่ยคุณก็ สั่งซื้อนะคะแล้วคุณก็จะได้เรียนคอร์สสร้างตัวตนให้ปังเดี๋ยวตังมาเองเนี่ยเป็นยังไงคุณก็จะได้รู้ในคอร์สนั้นเลยด้วยนะคะซึ่ง iFocus เนี่ย เขาจะเป็นในส่วนของการบำรุงสายตานะคะจะซองแบบนี้นะคะ ใน1กล่องก็จะมี10ซองนะคะใน1กล่องจะมี10ซองนะ10ซองตัวนี้ก็390 บาทนะคะ390 บาททีนี้ ถ้าคุณอยากจะ อุ๊ยเอาแอบเอา เขาเรียกว่าแอบเอาเนื้อหาในคอร์สนะคะซึ่งเชื่อว่าโค้ชครูของเราเนี่ยต้องเอามาสอนแน่ๆเลยนะคะคือแบบถ้าใครไม่มีทุนนะคะก็เอาตัวเนี้ยไปโพสต์ได้นะคะแล้วก็ สำหรับ ตัวแทนที่ไม่สต็อกนะคะไม่ต้องเสียเงินไม่ต้อง ทำอะไรกับบริษัทเลยไม่ต้องทำอะไรกับตัวแทนเลยนะคะแค่เอาไปโพสต์นะคะแล้วก็คุณบอกว่าเนี่ย คุณโพสต์แล้วมีคนสนใจนะมีคนสนใจอ่ะพี่หญิงเนี่ยหนูเอา iFocus เนี่ยไปโพสต์ มัน390 บาทใช่ไหมพอดีเพื่อนหนูอยากได้นะคะ ก็แค่ทักมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะสั่งให้แล้วเราก็จะให้คุณไป40 บาท เห็นไหมคะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่คุณเอาไปโพสต์ แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ เก็บเงินเพื่อนคุณมานะคะแล้วก็เราก็จะสั่งที่ระบบให้นะคะคุณก็หัก40 บาทไปเลย เท่านี้เองง่ายๆสบายๆชิวๆนะคะชิวๆง่ายๆสบายๆชิวๆนะ สำหรับ นี่แหละค่ะแค่นี้แหละที่จะมาบอกนะ สำหรับวันนี้ก็ ไลฟ์นี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำคลิปวิดีโอสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเนาะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Good love good night.